ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ກັບບ່າວລາວຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ບ່າວລາວວ່າຊິມາສາປາເນາະ ນີ້ ແຕ່ວ່າເບິ່ງນ້ຳແລ້ວມັນຫຼາຍເກີນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຖ້າສາຄົນດຽວຄືຊິເບິດມື້ ກໍເລີຍໄຫນໆກໍໄດ້ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ກັ້ນເອົາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະນີ້ ສາສະເພາະນີ້ ບ່ອນໃບໄມ້ໄດ້ຫຼາຍນີ້ພີ່ນ້ອງ. ບ່າວລາວກໍຄິດວ່າປາມັນຊິມາຊົນນີ້ນະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມີປາບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍແນມເຫັນປາເຂັງລອຍຢູ່ເນາະ ຫຼາຍໂຕເຕີບຢູ່ ກໍໄດ້ກັ້ນເອົາພຽງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕອນບ່າວລາວປານຄັນຄູເນາະ ບ່າວລາວໄດ້ອຶ່ງໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໄດ້ອຶ່ງໂຕໜຶ່ງເນາະ. <laughs> ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອຶ່ງເຜົາຍັງດີ ເຮັດແຕ່ແປະ. <laughs> ໜ້າຕາອຶ່ງນີ້ມັນໜ້າຕາດີຈິງໆ. ບີບຂີ້ແຕກຕາຍ ຄັນແຂ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວລາວກໍຊິເລີ່ມສາ ຖ້າເບິ່ງຜົນງານນຳກັນພີ່ນ້ອງວ່າ ເຮົາກັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ມັນຊິໄດ້ປາບໍ່ນີ້ເນາະ ວ່າຊິໄດ້ປາຫຼາຍບໍ່. ແຕ່ວ່າປາເຂັງເຫັນລອຍຫຼາຍໂຕເຕີບຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມັນອອກມາຈາກໃບໄມ້ແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າໃບໄມ້ບ່ອນນີ້ໜາແຮງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ໝາຢຽບຄັນຄູເນາະ. ຝາກຕິດຕາມນຳກັນພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວລາວຊິສາກ່ອນ ດຽວຖ້າມາເບິ່ງຜົນງານນຳກັນວ່າເຮົາຊິໄດ້ປາບໍ່. ສາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນບົກປານໃດ ແຕ່ວ່າບ່າວລາວເປີດເຖີອອກເນາະ ປາເຂັງນີ້ຫຼາຍ ປາຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຄິດວ່ານີ້ ປາດຸກພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ ນີ້ ສອງໂຕ ນີ້ ນີ້ ບ່າວລາວເຄຍແຄ່ນີ້ເອງເນາະ ວ່າຊິປານດັດນີ້ ແລ້ວຊິສານັ້ນມານີ້ ບາດທີນີ້ບ່າວລາວກຶ່ງຫີນອອກ ເຫັນອຽນສອງໂຕ ອຽນໂຕບໍ່ໃຫຍ່ດອກ ປະມານເທົ່າຫົວໂປ້ມື ມັນຊັດລົງໄປພຸ້ນແຫຼະ. ດຽວຈັ່ງກຶ່ງເອົາທີຫຼັງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ. ແຕ່ວ່າບ່າວລາວບໍ່ຄິດວ່າປາມັນຊິມີປານນີ້ຫັ້ນນະ ແບບແຄ່ກວດນີ້ ເອົ້າ ນີ້ເດ້ປາເຂັງ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຄືແບບບ່າວລາວຊິກວດນີ້ເຄຍນີ້ ບໍ່ໃຫ້ອັນນີ້ເນາະ ແລ້ວຊິສານ້ຳມາບ່ອນນີ້ອີກທີໜຶ່ງຫັ້ນນະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປາ ບໍ່ຄິດວ່າມັນຊິມີປາຫຼາຍຂະໜາດນີ້ ຫຼືວ່າມັນຫຼອກຕາບໍ່? <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ຢ່າປະໝາດເດ້. ໝາໄລ່ປາດຸກມາ ພີ່ນ້ອງ ປາດຸກ ຢ່າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຳມະດາເດ້ນີ້. ບ່ອນນີ້ມັນເຫີຫຼາຍເນາະ ກໍວ່າລາວຊິປານສາ ມັນແບບເຫັນປາເຂັງມັນບ່ອນຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງ. ມາ ປາດຸກ. ດຽວໆ ປາດຸກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປາດຸກ ອຶບ.
สามโตแล้วปลาดุกเฮา คือแบบบ่คิดว่ามันสิมีอะนะ <laughs> เราคิดว่ามันสิมีหลาย แบบความหวังก็มีแบบปลาเข็งเล็กๆน้อยๆพี่น้อง แต่บ่คิดว่ามันสิมีปลาดุกปลาอันนั้นนะ มาถ้าลุ้นนำกันพี่น้อง เอียนน้อย ปลาเข็ง โอ้ แล้วเนี่ย ตัวนี้สิเอามาปล่อย ตัวใหญ่เติบพี่น้อง โอ้ ลงน้ำ <laughs> เอียนเนาะ เอียนน้อยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวลาวสิปานนี่เนาะ ปานนี่ แล้วก็เอาน้ำตัวนั้นมาพี้ แล้วก็จะขวดใบไม้พวกนั้นออก บ่าวลาวคิดว่าถ้าเป็นแบบคืออยู่บ่อนนี้นี่ บ่น้อยพี่น้อง ปลาบ่น้อยแน่นอน เดี๋ยวบ่าวลาวสิปานอันนี้ก่อนพี่น้อง ปานคันคูนี่ นี่ ดัดนี่ เดี๋ยวสิเอาน้ำมันค่อยๆตักมานี่ ถ้าลุ้นนำกันพี่น้อง เท่าที่เห็นเนาะ ก็แค่นี้ เฮาเห็นปลาหลายตัวแล้ว มีความหวังแล้วพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกัน เรียบร้อยพี่น้อง นี่ บกแล้วเนาะ น้ำเฮา เก็บปลาซิวพี่น้อง ปลาซิวมีแต่ตัวงามๆ ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ต้องเก็บแหละ ค่อยเก็บ บ่อนเดียวพอดีเมือเลยพี่น้อง ที่จริงว่าสิ คันบ่ได้บ่อนนี้ก็สิไปบ่อนใหม่ แต่น่าสิโอเคเลยแหละ บ่อนนี้บ่อนเดียวเฮา เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าเฮาสิได้ปลาหลายบ่ นี่ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก โอ้ย นี่พี่น้อง ตัวงามๆเลยเนาะ ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้ว นี่ ปล่อย ปล่อย บ่ปล่อย บ่ปล่อย อุ้ย นี่พี่น้อง บ่าวลาวตัดสินใจเหิงเติบเลยว่าสิสาหรือบ่สานี่ <laughs> อยู่นี่ แบบเห็นแต่ปลาเข็งพี่น้อง เห็นแต่ปลาเข็งมันลอยนะ บ่คิดว่ามันสิมีปลาอื่น ถ้าลุ้นนำกันพี่น้อง มีเท่าที่เห็นบ่ เอี่ยนน้อยพี่น้อง หลายหลายเด้อเอี่ยนน้อย ปลาเข็งอยู่เทิงๆ เฮ้ย มีเท่าที่เห็นบ่ หรือจะจั่งใด อุ้ย ปลาเข็ง เกือบบ่เห็นพี่น้อง อยู่นำใบไม้ อ๋อ คือมิดแล้วบัดนี้ บ่ว่าติสิบ่มีปลาแหละ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ตอนนี้เฮาก็หลายๆเติบอยู่เนาะพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็ง เข็งอีกพี่น้อง เอ้า บ่ลง ซ่างมัน โอ้ ครับ ครับ ปึ๊บ ได้ปลาค่ออีกพี่น้อง เอ้า เป็นจั่งใดวะ มาเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนพี่น้อง ปลาเข็งพี่น้อง ปลาค่อ นี่ ปลาค่ออีกตัวหนึ่ง ปลาดุก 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 ปลาดุกเฮา อยู่พี่น้อง ได้อยู่ ไปเรื่อยๆ เข็ง เรื่อยๆ โอ้ ปลา บ่อนปลาได้นี่พี่น้อง บ่อนปลาได้นี่ ความหวังเฮาอยู่นี่ได้นี่ อะไร ความหวังเฮามันอยู่ບ່ອນນີ້ <laughs> ຄວາມຫວັງໝູ່ບ້ານເຮົາມັນຊິໄດ້ວ່າ ຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້ ນີ້ ປາເຂັງ ປາເຂັງ ປາເຂັງນີ້ແຫຼະ ເຫັນແຕ່ປາເຂັງ ນີ້ເດ້ ປາເຂັງເຮົາ. ໂອ້ຍ ປາເຂັງ ປາໝຶກ. ນີ້ປາດຸກ ດຸກ ດຸກ ປຶບ ປຶບ ເຮີ້ຍ ຢ່າງໜ້ອຍກໍມີຄວາມຫວັງຂຶ້ນມາອີກຈັກໜ້ອຍນີ້. ປາດຸກອີກເນາະ. ນີ້ ບ່ອນຄວາມຫວັງເຮົາ. ປຶບ ນີ້ ດຽວ ລຸກ ລຸກ ລຸກມາ ນີ້ ມາອີກຕົວໜຶ່ງ.
เฮ้ย ปลาดุก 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 อย่า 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 นี่พี่น้อง ยับ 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 สิงมปูงมปลา เข็ง บ่าวลาวยังบ่ทัน โอ้ย นี่เด้ ปลาดุก ปลาดุก มาแล้ว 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 ปลาดุกเฮา นี่ บ่าวลาวยังบ่ทันเห็นอวนโตบ่าวลาวกึ่งออกจากหินตอนนั้นอยู่เนาะ มันใหญ่เติบเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย นี่เด้ นี่เด้ คนละ คนละ มาเด้อ นี่เด้ เด้ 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 อย่านี่ อึ๊บ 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 เออ เรียบร้อย เอ้า จับอวนในน้ำมันคักอยู่เด้ เข้าไปในอันนั้นเลย ซ่างมัน หาเห็นโตมันเด้อ แสดงว่ามันบ่ทันหนีพี่น้อง นี่ผลงานเฮาก็บ่ได้น้อยพี่น้อง นี่ บ่ได้น้อย บ่ได้น้อย ปลาเข็งอีก เฮากึ่งยังบ่ทันเบิดอยู่ อย่าเพิ่งสรุป ปลาเข็งเฮา ถ้าย้อนมาไอ้บ่อตัวนั้นพี่น้อง ถ้าสาได้นี่ เอ้ย คักไปคัก แต่ว่าบ่ไหวพี่น้อง น้ำมันหลายแฮง นี่เด้ปลาดุก โอ้ โอ้ นี่เด้ โอ้ย ผลงานเฮา มันก็ยังมีอยู่พี่น้อง เอาออกก่อน อึ๊บ นี่ปลาดุก ปลาดุก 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 เออ ปลาเข็งก่อนพี่น้อง นี่เด้ปลาดุก อึ๊บ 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 นี่ ປາດຸກອີກພີ່ນ້ອງ ປາດຸກອີກ ປາດຸກ ເຂົ້າໄປໄດ້. ເອົ້າ ປາເຂັງມາແຕ່ໃສ? ຢູ່ເທິງພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ບ່າວລາວສາຂຶ້ນໄປ. ດຽວບ່າວລາວຊິງົມດີໆກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ເກັບຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເກັບໄປແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ຫຼາຍໆເຕີບຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຄຸ້ມຄ່າຢູ່ ນີ້ ຄຸ້ມຄ່າ ຄຸ້ມຄ່າພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ປາເຂັງເນາະ ເຂັງກັບປາດຸກ ປາອື່ນບໍ່ມີ. ອຽນສາມໂຕພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າທ່າຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າທ່າຢູ່ ເນາະ ຄຸ້ມຄ່າພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຖ້າສານີ້ໄດ້ນີ້ຄັກກວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້ ແຕ່ນ້ຳມັນຍັງຫຼາຍເກີນໄປຫຼາຍ. ຖ້າວ່າບໍ່ມີຄົນສາອີກປະມານສັກອາທິດກວ່າໆເນາະ ນີ້ຊິມາສານີ້. ດຽວຊິເປັ່ງນ້ຳລົງຄືນພີ່ນ້ອງ. ເຮີ້ຍ ໝານໆ ດຽວຊິໄປຕໍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງໄອ້ບໍ່ເທິງເນາະ. ໂອ້ ທາງເທິງວ່າຊິມີບໍ່ ເພາະວ່າເຫັນບ່ອນໜຶ່ງວ່ານ້ຳມັນໃກ້ບົກແລ້ວ ແຕ່ວ່າຝົນຕົກມາຕອນນັ້ນ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນເຕັມບໍ່. ເດີນທາງຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງຊິເມືອພີ່ນ້ອງ ແບກຂຸດຫົວບົວເນາະ ໜອງບົວ ກະຂຸດແປັບດຽວເນາະ ກະໄດ້ຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ ກະຊິເມືອລະ. ປາກະສາແຕ່ບ່ອນດຽວເນາະ ຫົວບົວເຮົາ ຫົວໃຫຍ່ໆງາມໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງໄດ້ລ້າງເນາະ. ມັນຕົວໃຫຍ່ໆເນາະ. ຂຸດຢູ່ພຸ້ນສອງຫຼຸມເນາະ ຂຸດສອງຫຼຸມ. ບັດນີ້ຫົວມັນຄວາຍກັນນະ ຄວາຍກັນໄປຄວາຍກັນມາ ມັນກໍເລີຍໄດ້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ກໍພໍດີເມືອເລີຍພີ່ນ້ອງ. ປາເຮົາກະສະເພາະວ່ານັ້ນບ່ອນດຽວເນາະ ບໍ່ໄດ້ສາຕື່ມ ເພາະວ່າໄປເບິ່ງບ່ອນສາບ່ອນນັ້ນກະ ຫີນມັນໃຫຍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຫີນມັນໃຫຍ່ຫຼາຍ ຢ້ານເກິ່ງບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍບໍ່ສາເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໜ້າຈະເປັນເວລາປະມານບ່າຍ 2 ຫຼືວ່າບ່າຍໂມງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທັນແນ່ໃຈ. ບ່າວລາວກໍຊິຕຽມຕົວເມືອພີ່ນ້ອງ. ໝາເຮົາກໍບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າຢູ່ເນາະ ແມ່ມັນຈັກເມືອຕອນໃດ. ໄປພີ່ນ້ອງ ອອກເດີນທາງຕໍ່ ລາວກໍຊິເມືອແຫຼະ ຫິວເຂົ້າຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.